อ้าว
สวัสดีครับ ผมพนักงานขายร้านฟิตเทค ซัพพลายนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมารีวิวลู่วิ่งนะครับ Master X อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ 6007B นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้มอเตอร์เป็นมอเตอร์ AC นะครับ 7 แรงเลยนะครับ นี่นะฮะ มอเตอร์ใหญ่มากนะครับ เห็นไหม มอเตอร์เท่ากับปั๊มน้ำเลยนะครับตัวนี้
4.5 HP พีค7แรง 4.5 HP
ตัวนี้สีแดงเหรอ
4.5 HP นั่นนะพีค7มอเตอร์ AC 4.5
ทำไมวะ
ตรง
ครับผมเป็นมอเตอร์ AC นะครับ อันนี้เรามาดูหน้าสายพานกันนะฮะความกว้างนะครับ ความกว้างตัวนี้อยู่ที่ 60 เซนเลยนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวของสายพาน อยู่ที่ 160 เซนนะครับ
ความหนา
อันนี้ความหนาสายพานนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างหนาอยู่นะฮะ ตัวนี้อยู่ 2.5 มิลครับ
ใช่เหรอ 1 1 2 3 3 มิล
ต่อนี้อยู่ 3 มิลนะครับ
3 มิล
นี่เรามาดูหน้าจอกันนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็น LED นะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ <coughs> หน้าจอตัวนี้ก็จะบอกเป็น เวลา ระยะทางตัวนี้จะแยกมานะครับ อันนี้แคลอรี่นะฮะ นี่อัตราเต้นหัวใจนะครับ ตัวนี้จะมี ดีตรงที่ว่าหน้าจอสามารถแยกเป็นจอเล็กจอใหญ่ได้นะฮะ อันนี้คือจอใหญ่ อันนี้คือจอเล็กนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากดูจอใหญ่ เราปิดจอใหญ่ได้ปั๊บ อันนี้เราจะมาโชว์อยู่ที่จอเล็กอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะ ทุกอย่างจะไปอยู่หน้าจอนี่หมดเลยนะครับ นะ ตัวนี้นะฮะ ลองมาดู speed กันครับ speed ได้เท่าไหร่ครับ
เออตัวนี้ดีเว้ยแยกหน้าจอได้ด้วย
ตัวนี้ได้ speed ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อืม
ส่วน incline นะฮะ ส่วนความชันนะครับ ลองมาดูกันครับ
ติดเปล่า
ตัวนี้นะฮะ สุดแล้วครับ 21 นะครับ
อืม
ได้ 21 องศานะครับ ลองเอาดูก่อนนะครับ ตัวนี้มีพัดลมนะครับ สามารถเปิดพัดลมได้นะฮะ มีพัดลมระบายอากาศด้านหน้าครับผม สามารถฟัง MP3 ได้นะครับ ฟังเพลงได้นะครับ เสียบ MP3 ได้ เสียบ USB เสียบ USB ได้ ชาร์จแบตได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ
เวิร์ก
โปรแกรมสามารถกดเข้าได้เลยนะครับ
โชว์โปรแกรม
ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะเข้าเป็นโปรแกรมอัตโนมัตินะฮะ เรากดที่โปรแกรมได้เลยนะครับ นี่นะฮะ โปรแกรม 1 2 3 4 5 6 นี่ฮะ เราสามารถกดได้เลยนะฮะ สมมุติเราจะเอาโปรแกรม 2 กดปั๊บ มันจะขึ้นโปรแกรม 2 ทันทีเลยนะฮะ มันไม่ต้องเข้าไปกด 1 2 3 แบบนี้แล้วนะฮะ พอเข้าโปรแกรม 2 ปุ๊บ เหมือนเดิมครับ เวลาสามารถตั้งได้ว่าจะวิ่งเร็ววิ่งช้าเท่าไหร่ เอากี่นาทีสามารถตั้งได้หมดนะฮะ นี่ครับ ต่ำสุดคือ 5 นาทีครับ สูงสุดคือ 99 นาทีนะฮะ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีแยกเวลาให้นะฮะ เวลาตัวนี้คือเวลาที่เหลืออยู่ ตัวนี้คือเวลาที่ใช้ไปแล้วครับผม มันจะมีแยกเวลาให้ เราไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มี cool down ให้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ มี cool down ให้ด้วยนะครับ นะตัวนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ